ตอนนั้นเหตุเกิดประมาณ กี่ทุ่มครับ
ทุ่มหนึ่งได้มั้ง เพราะว่าในกล้องมันสองทุ่มใช่ไหมแต่เราเลทมาทุกชั่วโมงนึงอะประมาณทุ่มนึง ประมาณนั้น
ปกติเขาเคยเห็นหน้าบ้างไหมครับ
เห็นเป็นลูกค้าที่นี่แหละ
อืมเขามาซื้อของที่ร้านเราประจำไหมครับ
ประจำ
แล้วเขาเคยมีพิรุธอะไรไหม
ไม่มีหรอกแต่เขาเป็นคน มีประวัติ มีประวัติไม่ไม่ดีไม่ไม่มีพิรุธหรอกก็ ปกติแหละ
แล้วเขาของหายบ่อยไหมป้าที่ร้านป้า
ไม่บ่อยหรอกเพราะเขาก็ไม่กล้าเพราะมันกล้องแปดตัว
อ๋อ
<laughs> นึกออกปะ
เปิดร้านมานานยังครับเนี่ย
นานแล้วห้าปีสิบปีแล้ว
เคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ไม่เคย ไม่เคยเลย
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกโอ้รู้สึกเหรอ รู้สึกเหรอ โอ้ มันมีอะไรแปลกๆอย่างนี้มันง่ายเกินมันยกง่ายมากนึกออกปะ มันแบบอือหือ
เขาเขาได้อะไรไปบ้างป้า
ได้เบียร์สองลังแค่นั้น
อ๋อ
ตามตามตามในที่กล้องเลยแหละ
ตอนนั้นป้าทำอะไรอยู่
ก็ขายของตรงนั้นแหละนั่งอยู่นั้นจะขายอยู่ตลอดตรงนั้นใช่ไหมมีลูกค้าสองสามคนเอง นึกออกปะ สองสามคน
แล้วมารู้ตอนไหนครับ
ก็รู้มองนั่งมองกล้องจากในนี้ก็เห็นอยู่วุบเห็นป้าเดินไหมล่ะที่คลิปอ่ะก็เดินออกมาแต่ไม่ได้ทัน ก็เห็น ก็ไปเซฟเลย
เราได้ไปแจ้งตำรวจหรือยังครับ
แจ้งแล้วครับ
ตำรวจว่าไงบ้างตอนนี้
ติดตามดีเขาก็มาดู ดูผมตามให้ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่บ้าง
ช่วยตามให้ได้นะครับ เพราะว่ามันแบบว่า คนเด็กในซอยแล้วรู้จักอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละ เป็นเด็กที่แบบ ไม่ใช่ละทำไมถึงกล้า ยกได้ไงใจเย็นมากว่าไหม
เราอยากฝากเตือนอะไรสำหรับร้านค้าที่เปิดร้านค้าขายของเหมือนกันครับ
ก็ต้อง ก็ติดกล้องเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะเห็น มันจะเห็นเขาไงไม่งั้น นึกออกไหม
เขาน่าจะระวังมากขึ้นไหมครับหรือว่าเราจะแก้ไขยังไง
ระวังมากขึ้น ระวังมากขึ้น มันก็ ถ้าเจออย่างนี้มัน ระวังได้เหรอดูดิ แป๊บเดียวเองอะ นึกออกไหม แต่แต่เห็นชัดขนาดนี้ ฝากบอกเจ้าหน้าที่ว่า น่าจะจับได้